สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเยี่ยมน้องใบข้าวกันหน่อยฮะ ไม่ได้มาหาน้องใบข้าวกันนานเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องใบข้าวกันครับผม มาถึงแล้วนะบ้านน้องใบข้าวนะครับ ตอนนี้ น้องอะไรมาต้อนรับ โอ้โห เยอะมากครับบ้านน้องใบข้าว ก็จะมีน้องหมาเยอะเลยนะครับ ทางนู้นก็มีนะครับ ก็เสียวๆเกร็งๆอยู่นะฮะ นี่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Star Channel นะทุกท่าน ว้าน้องใบข้าวก็นอนหลับอยู่ครับทุกคน นี่ฮะน้องใบข้าว นอนหลับสบายเลยครับ ใต้ท้องคุณแม่เขา คุณแม่ตายนะครับผม นี่ฮะลูกเขาก็จะนอนใต้ท้องอย่างนี้นะครับ เห็นยังสำคอก
ต้องเสริมไม้อะไรบ้านเฮ็ดผ้ากระตูออก
โน่นครับ
เสริมไม้ใส่เสริมหลัก
น้องหมาเขาก็นอนอยู่นู่นฮะนอนเฝ้า เขาคุ้นชินกันแล้วนะฮะ บ้านนี้ก็น้องหมาเยอะฮะ ดูน้องใบข้าวนะไม่ได้มาเยี่ยมน้อง นานอยู่นะครับ เป็นอาทิตย์เลย ฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์เลย อันนี้ก็ดีขึ้นนะฮะ คุณแม่เขาปลุกลูกเขา ดูความเป็นห่วงของคุณแม่เขานะ คุณแม่เขาดูแล take care อย่างดีนะครับ เห็นน้องใบข้าวนอนหลับ น่าจะได้อายุได้เดือนกว่า เดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ มีของเล่นของน้องใบข้าวนะครับ ลองมาดูทางนี้บ้างครับย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ
ตัวนี้เอาตัวนี้ออก
นี่ครับลองซูมดูนะ
ตัวนั้นเข้ามาใส่นี้
ครับนอนอย่าง เพลิดเพลินเลยครับ ไม่สนใจใครทั้งนั้นเลย น้องใบข้าวนี่ก็นอนนานมากนะทุกคน นอนจน คุณแม่เขาต้องปลุกแล้วปลุกอีกนะฮะไม่ตื่น มาดูอากัปกิริยาของช้างนอนนะทุกคน อันนี้เราคงต้องเสียงเบาๆหน่อย
เอาหัวใหม่ออกไปหน่อย ไปเสียบไปที่พูด
หนูลืมตาหรือ นอนลืมตาด้วยแต่ไม่ตื่นนะฮะ
เอามือออกไปมันได้ จับหัวมันไม่ได้
ใจจะตื่นแล้วมั้งนั่น ผมใบข้าวใกล้จะตื่นแล้ว คุณแม่ตายตัวเบลอเลยนะครับคุณแม่ตาย นี่ฮะดูคุณแม่ตายนะฮะ น้องใบข้าว
ตามมัน
อันนู้นก็พี่สาวเขานะครับพี่สาวเขาอยู่นู้นนะครับน้องปีใหม่ เห็นไหม นู่นครับน้องปีใหม่พี่สาวเขา อันนี้ก็น้องสาวเขานะฮะ
เฮ้ย แตงกวาแตงไทย
หัวขาดมัน
แตงไทย
ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคน
แตงไทย นี่มันขาดกระปุกกล้วยขวดน้ำ นี่ แตงไทย
ซูมดูใกล้ๆฮะ ดูเขานอนครับนอนแบบเพลิดเพลิน
แตงยางบุญ
ไม่สนอะไรทั้งนั้นเลยครับ
สีดำคือกัน
วันนี้คงไม่เห็นน้องใบข้าววิ่งนะครับทุกคน
เป็นดำเป็นลายเป็น
วิ่งเล่นของเล่นฮะ คงต้องดูวันหลังนะครับวันหลัง
นั่นได้ป่าแดง
อันนี้ดูน้องเขานอนไปก่อนนะครับ ช้างก็จะนอนอย่างนี้นะนอนเหมือนคนเราเนี่ย นอนตะแคงข้าง นอนแคงข้างเลยนะ ซ้ายขวา เวลาจะลุกก็ใช้ขาหลังดีด ตัวขึ้นมานะ เวลาจะลุกนะครับ ช้างน้อยก็นอนบ่อยนะ นอนหลายรอบกินแล้วก็นอนครับ ตื่นยังลืมตาแล้วนะลืมตาแล้ว ลืมตากระดุกกระดิกนะแต่ไม่ตื่นนะ แม่เหมือนจะคอยสะกิดให้ตื่นมากินนมนะแม่เขา มือแม่เขาสะกิดอยู่เรื่อยนะ เห็นน้องใบข้าวไม่ตื่นนะ เห็นไหมนะ มือแม่เขาสะกิดตัวลูกเขา นะครับเห็นไหม เดี๋ยวคุณดูนะเห็นไหมนะ สะกิดให้ลูกมาติกมากินนม สงสัยวันนี้จะไม่ได้เห็นน้องใบข้าววิ่งแล้วไม่ได้จับแล้ว ไม่ตื่นเลยไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นเลยครับทุกคน แม่สะกิดยังไงก็ไม่ตื่น เขารู้เวลาเขานะฮะ เขาสะกิดเรียกเขาเอง
นี่จอยมันมีอัน นี้ มันมีอันนี้ออกมา
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน วันหลังนะฮะ วันนี้คงไม่ได้จับน้องใบข้าวแล้วครับ คงไม่ได้เล่นไม่ได้แย่นะวันนี้ ไว้เจอกันวันหลังนะครับทุกคนขอบคุณครับทุกคนที่รับชม ให้เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ